สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมเด็จสุคโตนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับพิมพ์พระสมเด็จนะครับ นะครับ ออกในนามสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับกรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ นะครับสมเด็จพระญาณสังวรที่เราเคยรู้จักนั่นเอง นะครับจัดสร้างนะครับเป็นที่ระลึกเนื่องในวโรกาสนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงเสด็จนะครับพระราชดำเนินมาทรงยศ นะครับทรงยกนะครับ พระนพดลนะครับมหาเศวตฉัตรนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ถวายพระพุทธชินสีห์นะครับ พระ นพดลมหาเศวตฉัตรก็คือฉัตรนั่นเองครับที่พระพุทธชินสีห์นะครับถ้าเราไปวัดบวรนิเวศนะครับในโบสถ์วัดบวรเนี่ยจะมีสององค์นะครับองค์แรกก็คือ นะครับที่มีฉัตรอยู่ก็คือพระพุทธชินสีห์องค์ข้างหลังก็เป็น เอ่อเป็น องค์หลังนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ๆก็เป็นพระพุทธสุวรรณเขตนะครับซึ่งเป็นพระที่อัญเชิญอัญเชิญมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับวัดในจังหวัดเพชรบุรี นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะครับผม รัชกาลที่เก้านะครับสมเด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็เสด็จมาวันที่ห้ากรกฎาคมก็เอา นะครับเสวตเปลี่ยนเศวตฉัตรใหม่นะครับฉัตรตรงนั้นเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่ง ในการที่จะทำนั้นก็จะมีการพุทธาภิเษกนะครับมหาพุทธาภิเษกในวัดบวรนิเวศนะครับ นะครับแล้วก็มีการจัดสร้างพระสมเด็จในครั้งนั้นนะครับ นะครับมวลสารสำคัญนะครับที่ใช้ในการจัดสร้างพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ก็คือนพดลมหาเศวตฉัตรนะครับ องค์เก่านะฮะคิดดูนะครับศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเพราะว่า เอ่อเป็นของตั้งแต่โบราณกาลนะครับ นะตอนที่ผมอ่านมาแล้วนะพระนพดลมหาเศวตฉัตรที่เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นของสมัยที่พระรัชกาลที่สี่ท่านที่ท่านถวายนะครับ วัดบวรนิเวศเอาไว้นะครับ คิดดูนะครับว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนว่าผ่านการพุทธาภิเษกผ่านการ ทำวัดอะไรต่างๆมาไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับผม แล้วนอกนั้นก็จะมีพระศกพระพุทธสุวรรณเขตนะครับ พระศกเนี่ยเมื่อก่อนพระพุทธสุวรรณเขตเนี่ยที่องค์ข้างหลังพระพุทธชินสีห์นะองค์ใหญ่เนี่ย จะเป็นเม็ดพระศกจะเป็นเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็ตามความเชื่อในสมัยนั้นนะครับ ก็คือเป็นเม็ดเล็กนะครับ ตอนหลังที่เขามาเปลี่ยนเขาก็เอาเม็ดพระศกออกนะครับ เปลี่ยนเป็นเม็ดพระศกเม็ดเล็ก นะครับเม็ดพระศกนั่นก็คือพระธรรมพระธรรมพระสมเด็จเนี่ยนะครับผม นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเม็ดพระศกนะครับ บางเม็ดเนี่ยพอใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในเศียรพระพุทธพระพุทธรูปนะครับ ก็จะกลายทำให้พระพุทธรูปกลายเป็น ทองคำนะความเชื่อตามนั้นนะเห็นผมอ่านมาจาก เพจของกรมศิลปากรนะครับผมนั่นคือเม็ดพระศกที่หมายถึง แล้วก็จะมีพระโคนสมอนะครับ คิดดูพระโคนสมอผมพระโคนสมอก็ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ มีพระสมเด็จปิลันนะครับพิมพ์ต่างๆ พระสมเด็จปิลันเนี่ยก็คือพระสมเด็จที่ทำมาจากพระผงของวัดระฆัง นะครับ สมเด็จปิลันนะครับ ท่านเป็น นะครับลูกศิษย์ของสมเด็จโต นะครับ น้องนี้ก็ใส่นะครับ เส้นพระเกศานะครับ สมเด็จพระมหาสมณะเจ้านะครับกรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ์องค์นี้ครับที่สร้าง นะครับ พระกิ่งปวเรศอันโด่งดังนะครับ องค์หลายล้านนะครับผม แล้วก็มีนะครับเส้นพระเกศาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรม พระยาวชิยานนวโรรสนะครับ พระองค์นี้ท่านเป็นนะครับ ท่านเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่สี่นะครับ มีใส่เส้นพระเกศาสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมกรมหลวงวชิรญาณวงศ์ นะครับ องค์นี้ท่านก็เป็นสมเด็จชื่นนะครับ ผมท่านก็เป็น พระบูชาของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แค่เส้นเกศานี่ก็สุดยอดนะครับผม แล้วก็มี เส้นเกศาของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพระอรหันต์นะครับลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นนะครับ ผมปุริยโตสายวัดป่านะครับ ผม นอกจากนี้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในในการพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยนะครับ ก็เสกพุทธาภิเษกใน โบสถ์ นะครับ นะครับ พระอุโบสถของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สมเด็จพระญาณสังวรสมัยนั้นนะครับ เป็นประธานนะครับ มีพระเกจิมาร่วมมีงานจิตเพียบเลยนะครับมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี มีพระอาจารย์ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรนะครับมีหลวงพ่อเกษม สุสานไตรรักษ์มีหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังมีหลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง มีพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง มีหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่สุดยอดนะครับแต่ละองค์เนี่ย มีหลวงพ่อขาววัดถ้ำคลองเพลหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำคลองเพลก็สายพระอาจารย์มั่น นะครับโด่งดังนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีซึ่งปัจจุบัน นะครับลูกศิษย์ท่านก็คือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีโด่งดังมากนะครับในเรื่องท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อทิมวัดพระขาวหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดนี่ก็หากันมโหฬารบานเบอะนะครับราคาแพง อาจารย์ตีใหญ่นะครับที่ยิงไม่ออกนะครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย นะครับหลวงปู่ศรีพระอรหันต์นะครับวัดถ้ำเขาบุญนาควัตถุมงคลท่านก็มีราคาสูง นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกปัจจุบันลูกศิษย์ท่านก็เยอะแยะมากมายนะครับหลวงปู่ดูนะครับผม หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังนะครับมีหลายคนจีนนะครับอย่างคุณไตรพลนะครับนาคสมบูรณ์ก็จีนอยู่นะครับวัตถุมงคลท่านสุดๆนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเจอ วัตถุมงคลท่านก็มีราคาแพงนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนก็เรื่องของคงกระพันชาตรียิงไม่ออกนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะครับ หลวงพ่อมีวัดมารมิชัยครูบาชุ่มวัดวังมุ้ยนะครับที่สำคัญคือหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็มานะครับผมวัดโคสิตารามปัจจุบันพระหลวงพ่อกวยมีราคาสูงมากนะครับคนเล่นกันเยอะเพราะว่า มีโชคมีลาภเยอะผมมีลูกศิษย์มีลูกค้าคนหนึ่งนะครับเล่น มาเคยมาเช่าพระที่ที่ร้านนะครับบอกว่า พระหลวงพ่อกวยเมื่อก่อนเขาก็เขาล้มละลายนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเช่าบูชาพระหลวงพ่อกวยปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาก็เลยใช้ชีวิตสมถะไม่ใช้เงินสิ้นเปลืองแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยตลอดนะครับใช้ใช้เงินประหยัดแล้วก็เก็บเงินใช้ไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นก็จะมีหลวงปู่ดุลนะครับวัดบูรพารามที่มาเสกหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อผาง นะครับ หลวงปู่ผางก็มานะครับผม นะครับแต่ละองค์นี้สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงปู่ตื้อ นะครับวัดป่าลำวิเวกหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะประสาทนะครับหลวงพ่อนำวัดดอนศาลานะครับก็คือสาย นะครับสายเวทพุทธสายเวททางภาคใต้นะครับ หลวงพ่อคิงนะครับวัดถลุงทองนะครับหลวงพ่อเขียววัดหลงบน หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อเทียมวัดอสัตกษัตริย์ตาธิราชนะครับสายวัดประดู่ทรงธรรม พุทธเวศของเมืองไทยตำ ตักศิลาพุทธเวศของเมืองไทยนะครับผม นะครับหลวงพ่อเกวัดปากน้ำหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมหลวงพ่อคืนวัดสังโข นะครับ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับ คงกระพันนะครับหลวงพ่อทูบ วัดแคนางเลิ้งหลวงพ่อตัดวัดชัยนาหลวงพ่ออุ่นวัดตันโกงแล้วก็หลวงพ่อดองดำ วัดท่าทอง นะครับผม สุดๆเลยนะครับนี่ผมให้ดูมวลสาร น่าจะประกอบด้วยมวลสารเยอะแยะเลยนะของเก่าๆจะเห็นอาจเป็นชิ้นๆอาจจะเป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อของวัดระฆัง ในที่อยู่ในวัดสมเด็จปิลานก็เป็นไปได้นะครับผม พระยุคก่อนก็ใส่กันเยอะนะครับข้างหลังก็จะเป็น นะครับคาถานะครับผม หัวใจนะครับ ที่ผมเช็คมามีบางตัว นะครับแถวบนอ่านว่า อิสวาสุนะครับอิสวาสุก็เป็น หัวใจ นะครับ อิติปิโสนะครับที่ อาจารย์ออสวัดสายไหมลงแล้วก็คงกระพันนดูเนี่ยนะครับถัดลงมาก็เป็นอสังวิสุโล นะครับ ถัดมาก็เป็นปุสะภุพะ แล้วก็ถัดสุดท้ายก็เป็นแถวที่สี่นะครับนโม ติตันตินะครับ ข้างล่างสุดก็เขียนว่าออกพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับสวยนะครับดูชม หายากนะครับตอนนี้ หน้าเลี่ยมใช้ หน้าเลี่ยมทองใช้นะครับผม เพราะว่าแต่ละพระเกจิที่มาเสก นะครับก็เป็นพระเกจิที่ วัตถุมงคลท่านมีราคาแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยหลวงปู่ดู นะครับ วัดสแกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ